สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนนะครับสังเวียนแข้งรังเหย้าทีมชาติไทยดวลทีมชาติเลบานอน ได้ข้าวสรุปเบื้องต้นรังเหย้าทัพช้างศึกฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนโดยมาซาราอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นนะครับเตรียมนำทัพทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยศึกฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ทำภารกิจสุดสำคัญลุ้นท็อป เก้าสิบสอง ของโลกครั้งแรกในรอบ สิบห้า ปีล่าสุดมีรายงานมาว่าได้เข้าสรุปเบื้องต้นจากที่ประชุมสภากรรมการฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายน ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่จะดวลกับทีมชาติเลบานอน ทัพช้างศึกจะโยกจากสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับไปฟาดแข้งที่สนามมธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ ส่วนอีกคู่นะครับ หรือว่าอีกทีมที่ทีมชาติไทยจะต้องเจอในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ท่านนายกสมาคมนวลพันธ์ล่ำซำกำลังเร่งดำเนินการติดต่ออยู่เพื่อเข้ามาแทนที่ทีมชาติเยเมนที่ได้แจ้งถอนตัวไปก่อนหน้านี้ซึ่งทีมดังกล่าวคาดการณ์ว่าจะมีฟีฟ่าแรงกิ้งโลกที่สูงกว่าทีมชาติไทยนะฮะ ด่วนช่องทางการถ่ายทอดสดเมืองทองยูไนเต็ดทีมตัวแทนจากประเทศไทยประทะกับไดนาโมเฮิร์บเซบูยอดทีมแกร่งฟิลิปปินส์ ส่งใจเชียร์ทีมไทยนะฮะบนเวทีเอเชียถ่ายทอดสดทาง YouTube บี จี Sport วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมตามเวลาประเทศไทยทุ่มตรงการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League ทู ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มนัดสาม กลุ่ม H ประกอบไปด้วยเมืองทองยูไนเต็ดไทย จุนบูฮุนไดมอเตอร์เกาหลีใต้เซลงอร์ เอฟ ซี มาเลเซีย เซบู ฟิลิปปินส์เมืองทองยูไนเต็ดนะครับทีมตัวแทนจากประเทศไทยพบกับไดนามิกเฮิร์บเซบูยอดทีมแกร่งจากฟิลิปปินส์วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ตามเวลาประเทศไทยทุ่มตรงนะฮะที่สนามราชมังคลากีฬาสถานประเทศไทยถ่ายทอดสดทาง YouTube บี จี Sport ด่วนสะเทือนวงการไทยจ่อเจ้าภาพสามรายการใหญ่ระดับโลกปี สองพันยี่สิบห้า การเป็นข่าวใหญ่สั่นสะเทือนวงการนะครับประเทศไทยจ่อเป็นเจ้าภาพสามรายการใหญ่ระดับโลกปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งก่อนหน้านี้ประเทศไทยได้รับการยืนยันจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ เอฟ ไอ วี บี รับสิทธิ์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดกระแสมาแรงอย่างมากประเทศไทยนะครับเตรียมเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดสามรายการใหญ่ระดับโลกแบบเหมาๆในปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มจากศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งได้รับการประกาศให้ไทยเป็นเจ้าภาพอย่างเป็นทางการจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ เอฟ ไอ บี บี เป็นที่เรียบร้อยแล้วและอีกสองรายการระดับโลกนะครับมีรายงานว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า หรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า เจ้าภาพในสนามที่สาม ส่วนอีกหนึ่งรายการระดับโลกก็คือการแข่งขัน วอลเลย์บอลเวิลด์บีชโปรทัวร์ สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ด่วน นิชิกายะนะครับประเดิมคุมทัพครั้งแรกทัพช้างศึกชุดยูยี่สิบสามปีสองแมตช์ฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายน ทาคายุกินิชิกายะนะฮะหน่วยหน้าชาวญี่ปุ่นกุนซือทัพช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม ปีของทีมชาติไทยเตรียมนำทีมประเดิมอุ่นแข้งครั้งแรก และนำทีมเข้าแคมป์เก็บตัวไปแล้วสองแคมป์โดยเกมอุ่นเครื่องครั้งแรกทาคายุกินิชิกายะกับทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีจะมีการฟาดแข้งสองแมตช์นะครับในวันที่สิบสี่และวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้ สังเวียนแข้งที่จะแข่งขันที่สนามเกียรติธานีส่วนคู่แข่งสองทีมนะครับจะพบกับทัพช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม ปีจะเป็นทีมใดก็จะมีการแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ด่วนช่องการถ่ายทอดสดทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถาน ส่งใจเชียร์นะครับทัพช้างศึกบนเวทีเอเชีย วันที่ยี่สิบสามตุลาคมตามเวลาประเทศไทยสองทุ่มตรงการถ่ายทอดสด เอ ไอ เอส Play นะฮะ การแข่งขันฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันห้า รอบคัดเลือกระหว่างที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ณจังหวัดชลบุรีทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ปีอยู่กลุ่มดีร่วมสายกับอินเดียบรูไนและเติร์กเมนิสถานทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถานในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย สองทุ่มตรงณสนามชลบุรีสเตเดียมโดยช่องที่รับการถ่ายทอดสดก็คือ เอ ไอ เอส Play นะฮะห้ามพลาดโดยเด็ดขาด เราปิดท้ายกันที่ส่งใจเชียร์นะครับช่องการถ่ายทอดสดบุรีรัมย์ทีมตัวแทนจากประเทศไทยพบกับโปฮังสตีลเลอร์ยอดทีมแกร่งจากเกาหลีใต้ ส่งใจเชียร์ทีมตัวแทนจากประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube บี จี Sport นะครับ วันที่ยี่สิบสองตุลาคมนี้ก็คือวันนี้นะฮะหนึ่งทุ่มตรงการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก อีลิทฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า รอบลีกสเตจนัดสามประกอบไปด้วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากประเทศไทยวิสเซลโกเบจากญี่ปุ่นคาวาซากิฟรอนตาเร่จากญี่ปุ่นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจากญี่ปุ่นฮุนซันฮุนได เอฟ ซี จากเกาหลีใต้โปฮังสตีลเลอร์จากเกาหลีใต้กวางจู เอฟ ซี จากเกาหลีใต้เซนทรัลโคลสมาริเนอร์จากออสเตรเลียและโยโฮดารุแท็กซิมจากมาเลเซีย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมตัวแทนจากประเทศไทยนะครับพบกับโปฮังสตีลเลอร์ยอดทีมแข่งแชมป์ลีกเกาหลีใต้นะฮะในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ตามเวลาประเทศไทยทุ่มตรงในสนามบุรีรัมย์สเตเดียมประเทศไทยถ่ายทอดสดทาง YouTube บี จี Sport นะครับ หลังจากนัดที่แล้วนะครับ บุรีรัมย์สร้างผลงานกระหึ่มเอเชียนะฮะหลังบุกไปเยือนทางด้านของเซ็นทรัลโคลสมาริเนอร์แล้วเอาชนะมาได้นะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆนัดนี้นะครับแฟนๆชาวไทยนะฮะใครที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอย่าลืมไปให้กำลังใจนะฮะหาดูยากนะครับโอ้โหบุรีรัมย์เนี่ยสุดยอดอยู่แล้วนะฮะก็ อย่าลืมนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับหนึ่งทุ่มตรงวันนี้นะฮะถ้าใครไม่พร้อมก็เปิดไปเลยนะฮะช่อง YouTube Channel อ่า บี จี Sport นะครับก็ได้รับการถ่ายทอดสดนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าชัดแจ๋วเลยนะฮะและในระดับ โฟร์ เค นะฮะหรือว่า สี่ เค นั่นเองนะครับอุ้ยอย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วค่อยมาพบกันใหม่นะครับนี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ยี่สิบสองตุลาคมนะครับ
Crack it.